หลังจากที่เราฝึกซ้อมมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ดำเกิงไปหยิบลูกฟุตบอลเป็นแล้วครับผมเนี่ย เดี๋ยวทดสอบดูนะครับ ดำเกิงเร็วๆอย่าให้ผิดหวังนะ อย่าให้หน้าแตกนะเอา ดมลูกบอลก่อนเร็ว เอาเร็วเอาลูกก็ไปหยิบมาหยิบมาเร็ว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 หยิบมาเร็วไปหยิบมาเร็ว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  ไปหยิบมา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  เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าลูกเร็ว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 หยิบมาเร็วหยิบมาเร็วหยิบมาให้พ่อเร็วมาเร็วมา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  ดำเกิงมาเร็วมาเร็ว มานี่เร็ว ดำเกิงมานี่โอ้หน้าแตกหรือเปล่าวะ ดำเกิงมานี่เร็วเร็วเอาไม้พ่อเร็วเร็วมามามา มาดำเกิงมาเร็วมา มาเร็ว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 หยิบมาให้พ่อเร็วโอ้โอ้ล้ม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 ทีแรกหยิบเก่งกว่านี้อีก หยิบมาให้พ่อเร็วข้ามมาให้พ่อเร็วเร็วลุกมาเร็วเร็วเร็วดำเกิง ดำเกิงพ่องอนแล้วไม่เอามาให้พ่ออะ เร็วพ่องอนแล้วนะเร็ว เอามาให้พ่อเร็ว เอามาให้พ่อเร็วพ่องอนแล้วนะ โกรธแล้วเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วมาเร็ว โอ้เก่งมากเก่งมากลูกโอ้เก่งมาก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 กัดจมเขี้ยวเลยเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงเอาไปมาเร็วเร็ว เร็ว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 ไปเร็วไปเร็ว เร็ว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  เอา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 เร็ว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  ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว เร็ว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 กัดมาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วน้ำเกิง พอเข้าบ้านแล้วนะเร็ว มาเร็วโอ้เก่งมากเร็วเก่งมากควบมาเลยเก่งมากเร็วเร็ว เร็วเร็วรถมาเร็วเร็วเร็ว น้ำเกิงมาเร็ว มาเร็วรถมาแล้วด้วยโอ้เก่งมาก อ่ะปล่อย <laughs> ครับ